บุญใดกำลังจะส่งผลกับชาวธาตุไฟในเร็วๆนี้ สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนเลยนะคะ ก็หวังว่านะคะ บุญอะไรก็ตามที่คุณไปตะเวนทำมากันนะ หรือว่าใครก็ตามที่ไม่ได้ทำบุญนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ หัวข้อนี้เราจะมาดูเรื่องบุญนะคะว่าเฮ้ยไอ้ที่คุณทำมาไม่ว่าจะเพิ่งปีใหม่นี้ที่ทำมาหรือว่านานมาแล้วก็แล้วแต่นะ บุญอะไรบุญข้อไหนนะคะ ที่จะส่งผลกับชีวิตของคุณในเร็วๆนี้บ้างเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะ แต่ว่ามันเป็น random นะ มันไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ก็อย่าเอาไปซีเรียสกันนะคะ เอาล่ะ เรามาดูลัคนาราศีกันก่อนเลยนะคะ ที่จะเกี่ยวข้องกับคลิปในวันนี้นะคะ มีชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนู มีไพ่ชาวพฤษภคนเกิดวันอังคารนะคะ ราศีเมษแล้วก็ราศีพิจิกขึ้นมาตรงนี้นะคะ สำหรับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู บุญที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้มันเป็นผลนะคะ มาจากการที่ตัวคุณน่ะเป็นนักสู้นะคะ ตัวคุณเป็นคนไม่ยอมแพ้อะไรง่าย ๆ คือคงจะเกิดจากแบบจิตเนาะจิตที่เราไม่ค่อยยอมแพ้อะไรง่ายๆอ่ะความเป็นนักสู้แล้ว ตัวคุณเองเหมือนกับว่าสามารถทำได้ทุกอย่างนะคะ เพื่อ ครอบครัวเพื่อคนที่คุณรักนะไม่ว่าจะเป็นแบบเพื่อนสนิทมิตรสหายสังคมที่คุณ รักนะคะ หรือว่าจะเป็นพ่อแม่หรือครอบครัวอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เหมือนคุณเป็นคนใจใหญ่นะคะ เป็นคนใจใหญ่ใจนักเลงที่จะทำเพื่อเขาเหล่านั้นน่ะ มันเลยทำให้การที่ตัวคุณนั้นน่ะแบบเป็นคนที่เขาเรียกว่ามี connection ที่ดีอะนะคะ กับใครก็ตามที่คุณรู้สึกดีๆด้วยมากๆอะไรเงี้ย connection ที่คุณมีนะคะ ตอนนี้ผลบุญนะจะผลักดันนะคะ ให้คุณไปอยู่ในจุดที่แบบดีสำหรับชีวิตคุณมากๆนะคะ อาจจะผลักดันให้บางคนนะแบบผลักดันให้ชาวธาตุไฟ popular นะคะ บางทีก็ผลักดันให้คุณนั้นเหมือนกับ ญาติพี่น้องรักญาติพี่น้องคนในสังคมสิ่งแวดล้อมคนรอบข้างรักนะคะ เพื่อนฝูงอะไรต่างๆ ก็อาจจะรู้สึกแบบดีๆด้วยกับคุณนะคะ เป็นผลดีในเชิงแบบได้มีเขาเรียกว่าเมตตามหานิยมใช้คำนี้นะเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมในตัวนะคะที่คุณจะได้มา ทีนี้มันมี10ดาบนั่นมันแปลว่าเขาบุญนั้นน่ะจะช่วยคัดสรรด้วยนะคัดสรร เขาเรียกว่าพลังงานที่ไม่ใช่นะออกไป นะคะเหมือนกับเนี่ยบุญเขากำลังจะกันนะกันอะไรก็ตามที่ดูแล้วไม่ใช่นะคะ ดูแล้วที่จะไม่เป็นคุณนะกับตัวชาวธาตุไฟจะมีการคัดละนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังปีใหม่เนี่ยวันนี้วันที่1 มกราคมที่เราทำคลิปอะ ไม่ว่าจะเป็นบุญจากการที่คุณไปตะเวนทำบุญมานะคะ หรือว่าบุญจากนานนานแล้วหรือยังไงก็แล้วแต่นะคะ <coughs> เขาจะช่วยคัดนะคะ คัดกรองให้คุณไม่ได้อยู่ในที่เดิม ไม่ได้อยู่ในกลุ่มสังคม เดิมๆอีกต่อไปเนาะมันเหมือนมันจะเป็นการตัดจบ shutdown นะคะเพื่อคัดกรองพลังงานที่แบบคู่ควรเนาะเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะ ชาวธาตุไฟก็จะมีความเขาเรียกว่ามีเมตตามหานิยม มีพลังงานในเชิงเมตตามหานิยมเข้ามานะคะ แล้วก็พลังงานที่ไม่ใช่ก็จะออกไปนะคะ ซึ่งจะส่งผลให้ชาวธาตุไฟนั้นได้พัฒนาตัวเองค่ะ คือมันเหมือนกับคุณมันจะกลายเป็นพลังงานเหล่านั้นน่ะ พลังงานบุญน่ะจะทำให้คุณมีภาวะผู้นำ ความเป็นคนแบบความเป็นคนดี หรือความเป็นคนใจดี หรือความที่คุณน่ะ เป็นคนมีความเป็นผู้นำก็ได้นะ จะช่วยทำให้คุณได้พัฒนาตัวเองไปอีกนะคุณคิดหวังสิ่งใดไว้ก็จะสำเร็จสมปรารถนานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เสน่ห์ส่วนตัวนะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่องการพัฒนาตัวเองออมว่าคุณจะสมปรารถนานะคะ ในทิศทางที่คุณต้องการที่เป็นเรื่องของ การงานแล้วก็เสน่ห์เป็นหลักนะคะ เรื่องความรักเนี่ยออมมองเห็นยังไม่ได้โดดเด่นมากนักนะก็เป็นเพียงแค่เขาเรียกเป็นคำว่า เมตตามหานิยมนะเป็นคำนั้นนะคะ โดยจะมีการเปลี่ยนแปลง The Tower มันเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับเลย คือมันเร็วๆนี้จะเกิดขึ้นแน่ๆนะคะ หลังปีใหม่ออมให้แบบไม่เกิน 3 เดือนแล้วกันนะประมาณภายใน 3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเกิด The Tower ขึ้นแน่แน่นอนเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับเลยนะคะ แต่ทีเนี้ยบางคนจะนาน หมายความว่าไง หรืออาจจะ รู้สึกว่าแบบเนิบนาบสักนิดนึงการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะว่าอะไรบางคนนะยังไม่ค่อยกล้า คือความไม่กล้าบางทีมันเกิดจากปัญหาสุขภาพก็ได้นะ บางคนพอมีปัญหาสุขภาพแล้วทำให้ความมั่นใจมันหายไปอ่ะ อันนี้ก็จะต้อง เขาเรียกว่าเรียกความมั่นใจกลับคืนมาสักหน่อย แต่ออมมองว่ามันจะพลังบุญจะช่วยหนุนนำอยู่แล้วไงจากไพ่อะนะ คะ แต่ว่าบางคนก็คือไม่กล้า เพราะว่า บางคนติดขี้เกียจใช้คำนี้นะ บางคนจะติดขี้เกียจถ้าไม่ใช่ปัญหาสุขภาพทำให้รู้สึกแบบ เรา แบบเราจะไหวไหมอะไรเงี้ยกับสถานการณ์ที่คุณจะต้องรับมือนะคะ เพราะว่ามันจะมีพลังงานอะไรบางอย่างมาแบบ ปุ๊บปั๊บปุ้งปั้งเลยอะแล้วบางคนก็แบบรับไม่ทัน รับไม่ไหว อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ คือแต่ออมก็ไม่รู้ไงแต่ละคนสถานการณ์มันจะเกิดอะไรขึ้นนึกออกไหมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเจ็บป่วยอยู่ หรือว่าตัวคุณขี้เกียจอยู่อะออมว่าอันเนี้ยมันอาจจะดูเนิบนาบดูอาจจะมีความแบบระแวงความไม่กล้าบ้าง แต่สุดท้ายมันจะต้องเปลี่ยนยังไงยังไง คือพลังงานบุญน่ะจะบังคับอยู่แล้วนะคะ บังคับให้คุณไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้พัฒนาตัวเอง มีเสน่ห์มากขึ้นสำเร็จสมหวังอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นะคะแล้วก็อย่าไปยึดติดกับ ความรู้สึกเก่าๆแล้วกันเนาะนะคะ อย่าไปยึดติดกับว่าเออฉันมันเป็นคนสุขภาพไม่ดีอะไรเงี้ยอย่าไปตีตาให้ตัวเองอะว่าฉันคือคนสุขภาพไม่ดีคืออย่าไปยึดติดอะหรือว่าฉันคือคนขี้เกียจอะไรเงี้ยอย่าไปยึดติดนะคะ อย่าไปยึดติดตรงกับคำศัพท์เหล่านั้นนะคะ มันจะได้โอเพนหรือเปิดให้เรามีพลังงานที่ดีกว่าที่เป็นอยู่นะคะ แล้วก็บางทีความไม่กล้าเนี่ยมันอาจจะบางคนจะพิจารณานานเนาะเวลามีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตแล้วแบบเอ๊ะมันคืออะไรขี้สงสัยก็ได้นะไม่ไว้ใจอะไรง่ายๆขี้สงสัยเหลือเกินอะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้การเปลี่ยนแปลงที่จะพลังบุญที่จะแบบ ดันคุณหนุนคุณนะมันก็จะเนิ่นช้าไปว่าขี้สงสัยไปหน่อยอะไรเงี้ยนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นพลังเขาเรียกว่าอะไรนะบุญนะคะที่กำลังจะแสดงผลกับคุณในเร็วๆนี้คือสิ่งนี้ทีนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์หน่อย วันที่6นะคะวันที่6มกราคม 2025จะมีการลงหน้าทองนะคะนี่ของออมทำ3ครั้งแล้ว <laughs> บ้าทำมากเลยคือชอบคือทำแล้วมันก็เห็นผลนะเนาะแต่ละคนก็จะเห็นผลไม่เหมือนกันเพราะว่าคือมันเป็นสายขาวเนาะต้องบอกก่อนสายขาวสายพุทธคุณน่ะผลลัพธ์ไม่เกินกรรมไม่เกินบุญทำกรรมแต่งของคุณแล้วมันก็แล้วแต่บุคคลว่าจะเห็นผลยังไงเนาะแต่ออมก็ติดใจชอบนะคะแล้วอีกอย่างออมชอบตรงที่แบบมันดูเป็นของที่ระลึกส่วนตัวได้ออมชอบ นะก็ใครอยากลงนะสายขาวเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมก็ติดต่อมาละกันนะคะรายละเอียดใส่ไว้ให้เราใต้คลิปนี้นะนะคะก็อวยพรให้ชาวธาตุไฟ มีบุญกุศลนี้นะคะหนุนนำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จสมหวังสมปรารถนามีเมตตามหานิยมแบบนี้แบบปังๆเลยนะคะวันนี้ออมก็ลาไปก่อนแล้วใครไม่คนไม่ดีพลังงานไม่ดีก็ขอให้ออกไปนะประมาณนี้นะไปแล้วบ๊ายบาย